ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมค่ะสำหรับเสาร์นี้เป็นเสาร์ของวันที่1มีนาคม 2567เนาะค่ะเนาะ แอดพามาชมบักเงาะนะคะ บ้านแอดมีบักเงาะกำลังเป็น หมากน้อยๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ กระดกอยู่เนาะค่ะเนาะ ดกอยู่แต่ว่าสิมีพายุบ่ปีนี้ปีกายนี่ดกแต่ว่ามีพายุซัดลงเบิดนะคะ อันนี้ก็ถือว่าดกนะคะ ข้างนี้สิเป็นต้นผักหวานค่ะท่านผู้ชมค่ะต้นผักหวานมึงดูผักหวานแตกเต็มเลย นะคะ แตกเต็มเลยนี่ค่ะ อันนี้เป็นผักหวานผักหวานป่านะคะท่านผู้ชมค่ะผักหวานป่าแอดเอามาปลูก4ต้นอยู่นำกันเลยนะคะ แตกหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ แกง เห็ดแกง นำไปเฮ็ดปรุงอาหารเป็นระยะระยะค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะ เอาเทื่อละต้นเอาเทื่อละงาไปนะคะ เอา พี่น้อง คนไทยอาจสิ ฟังบ่รู้เรื่องหรือบ่รู้เรื่องก็แปลเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิป ภาคลาวโดยเฉพาะนะคะส่วนมากจะเป็นภาคลาวนะคะ จะมีไทยนิดๆหน่อยๆค่ะท่านผู้ชมค่ะคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเดี๋ยวจะไปสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานำกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่า มาโซลี อยู่หน้าบ้านก็เลยให้เมืองต้นบักเงาะนำพร้อมนะคะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางรัฐบาลลาว สำหรับมื้อแลงเนาะค่ะเนาะหลังจากเฮาที่ เฮามีโชครัฐบาลไทยออมสินรัฐบาลไทย แล้วก็ฮานอยผู้ใดเล่นฮานอยก็ฮานอย สุดท้ายก็คือ ลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ เอาที่ไปเมืองนำกันกับท่านผู้ชมค่ะว่าตัวเลขแนวทางสิเป็นตัวใด มักนำบ่นะคะชมเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะมาเมืองไปนำกันเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางรัฐบาลลาวเริ่มจาก ลาวพัฒนาของเซียนจังนะคะเซียนจังงวดที่แล้วก็เข้านะคะ8118ตรงๆนะคะ เที่ยวนี้เซียนจังบอกว่าวิ่งรูดที่456นะคะตัวเลขแนวทางคนก็ให้มาหลายตัวเติบอยู่นะคะ12ชุด ท่านผู้ชม คัดเอานะคะมันหลายตัวแต่ว่าหลายตัวเข้ากับ ก็โอเคอยู่ ตัวเลขแนวทางมี47 48 49 40 57 58 59 50 67 68 69 60ชุด3ตัว047 049แสดงว่าเพิ่นเน้น47กับ49เนาะค่ะเนาะ047 049หลักร้อยเพิ่นเอา0นะคะท่านผู้ชมมักชอบก็จัดนำเลยบ่มีปัญหานะคะ ส่วน ตัวเลขแนวทางของปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวนะคะ 5 เม็ดเดียว เที่ยวที่แล้ว 8 เม็ดเดียว ตัวจับคู่เพิ่นกับ 8118 เนาะค่ะเนาะ เที่ยวนี้ตัวที่ชนกันกับของเซียนจังมี 50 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 ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตามที่แอดเห็นอยู่นี่นะคะ มี 50 เม็ดเดียว ปู่ซุ่มเงียบบอกว่า 5 เม็ดเดียว ตัวเลข 3 ตัวเพิ่น 554 552 50 52 58 5 54 56 55 บ่แน่นะคะ เบิ่นบ่แน่ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจัดไว้เนี่ยจักหน่อยนะคะ ตัวเลขแนวทางของปู่ซุ่มเงียบเอาไปจัดออมสินนำแน่นะคะ เพราะว่าราคามันไปออมสินค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไป ตัวเลขแนวทางของปู่07 ปู่07 งวดที่แล้วก็เข้า1881 นะคะ งวดนี้ปู่07 บอกว่า 2 กับ 3 ตัวเลขของเพิ่นมี 06 09 03 16 19 13 26 29 23 เพิ่นก็บ่ได้เน้นตัวใดเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมก็พิจารณาลองมึงนะคะ พิจารณาด้วยนะคะ เอาต่อไปตัวเลขแนวทางของเจ๊นางเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนาเจ๊นาง ให้วิ่งรูดมาที่ 2 กับ 7 นะคะ 2 กับ 7 แอดเน้นที่ 17 ตอนนี้เน้นเพิ่ม 16 26 นะคะ 16 26 มีแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ 16 26 37 17 นะคะ ถ้าบ่มา 17 หรือบ่มาซุมนี้ก็คือเป็น 70 ไปเลย ตัวเลขแนวทางมี 17 26 เอ้ย 16 26 36 17 27 37 18 28 38จ้ะค่ะ มีตามนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาและจัดเลยนะคะ งวดที่แล้วของแอดเข้าตัวรูดตัววิ่ง ตัวจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะเนาะต่อไป ตัวเลขแนวทางของปู่578 ปู่578ไปตรงกับของปู่ซุ่มเงียบคือ 50 ตรงของเซียนจังก็คือ 50 ปู่578บอกว่า 4 กับ 5 มี 42 46 40 52 56 50 22 00 66 เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของปู่578 ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมบัดนี้ พ่อพรหมก็บ่คือไผคือกัน พ่อพรหมบ่คือไผคือกัน คือบ่ 48 คือเซียนจังอยู่ 48 คือเซียนจังอยู่ มี 48 15 47 19 35 37 39 57 59 79 25 85 เลขวิน 9 3 6 7 4 ตัวระวัง 9 กับ 3 ตัวระวังนี่มาตลอด ตัวที่เพิ่นเน้นให้คือ 35 37 39 59 79 นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมนะคะ หลายท่านหลายคนว่าขอมึงชุดเต็มแน่นะคะ แอดให้มึงชุดเต็มเนาะค่ะเนาะ ชุดเต็มนี่สิใช้ได้ทั้งรัฐบาลไทย รัฐบาลลาวนะคะ ใช้ได้ทั้งรัฐบาลไทย รัฐบาลลาว อันนี้คือชุดเต็มของพ่อพรหมนะคะ ชุดนี้สิใช้ได้ทั้งรัฐบาลไทย รัฐบาลลาว เลือกเอาอยู่ในนี้เลย สมมุติว่ารัฐบาลไทย ถ้ามัก 8 กับ 9 ก็จะตัวนี้ นี่ค่ะ 18 28 38 48 58 กลับด้วย 19 29 39 49 59 กลับด้วย ไผมักหลัก 6 16 26 36 46 56 อันนี้รัฐบาลไทย เว้าถึงรัฐบาลไทย รัฐบาลลาว รัฐบาลลาวมันสิมีตัวที่ชนกันคือ 542 542 นี่หลัก 5 เฮากับตัวนี้ หลัก 5 หลัก 4 หลัก 2 ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ รัฐบาลลาว หลัก 5 ก็มี 56 57 58 59 50 46 47 48 49 40 26 27 28 29 20 นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางฮานอยหรือชุดเต็มรัฐบาลไทยกับลาวพัฒนานะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาสำนักเด็ดทุกสำนักนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน นำตัวเลขแนวทางไปพิจารณา ไปคัดกรอง ไปจัดซื้อ ขอให้โชคหมานทุกท่านทุกคน อย่าลืมแชร์ไป อย่าลืมกดติดตามได้ไว้ผู้มาใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดี มีเงินใช้ มีเงินเข้ากระเป๋า ถูกหวยรวยเบอร์ ทุกท่านทุกคนสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่ออมสิน ไปหารัฐบาลไทย ไปหาฮานอย ไปหาลาวก็แล้วกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม การสนับสนุน การบ่ข้ามโฆษณา ขอบคุณหลายๆ ขอให้รวย ขอให้รวย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ